ถ้าคุณจะทำงานออนไลน์ให้รอดตอนนี้นะครับ เถ้าแก่มี 3 หัวข้อที่จะบอกเพื่อนให้ทำตามนี้เลยนะครับ 1. ก่อนที่คุณจะไปซื้อสินค้านะครับ หรือไปนำสินค้ามาสต็อกอยู่บ้านจมกองนะครับ ห้ามหาสินค้าก่อน ให้คุณ หาลูกค้าของคุณก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหน แล้วพอเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วเราจะต้องไปข้อ 2 ครับ คือ ดูครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังต้องการอะไร พอเรารู้ 2 ข้อนี้แล้วคือพอเขาต้องการอะไรคือตอนนี้ถ้าให้เถ้าแก่ถามนะครับ ที่เพื่อนมาดูเถ้าแก่เนี่ยเพื่อนๆกำลังต้องการมีอาชีพ มีรายได้ออนไลน์ ดังนั้นวันนี้นี่คือแอปพลิเคชันที่มันสร้างคอมมิชชั่นให้เถ้าแก่เนี่ยนะครับ 500,000 กว่าบาทเพื่อนๆเห็นไหมครับ 500,000 กว่าบาทเป็นอาชีพออนไลน์ที่เราไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของเลย ไม่ต้องไปส่งของเลย มีระบบจัดการหลังบ้านโอนเงินเข้าบัญชี ไม่ว่าจะเป็นระบบ เก็บเงินปลายทางหรือว่าพวกเขาซื้อกันเอง เห็นไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เป็นสินค้าหรือบริการที่มันตอบโจทย์และ cover กับยุคปัจจุบันนี้ เพราะตอนนี้หลายคนบ่นเศรษฐกิจไม่ดี แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังต้องการอาชีพ เถ้าแก่ไม่เลือกที่จะไปสต็อกของไปนำของมาจมไว้ที่บ้าน แต่เถ้าแก่เลือกที่จะทำแอป Youpik เพราะแอป Youpik มีสินค้ามากมายให้เราไปสต็อก ไม่ต้องสต็อกเลย มีรูปภาพให้เราไปทำการตลาด ไปทำการรีวิว ไปทำการโพสต์ขาย โดยเรียกว่าการทำแอป Affiliate หรือการทำ dropship โดยเราไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนำรูปนำสินค้าออกไปทำการตลาดได้ก่อนฟรีๆไม่เสียตังค์เลยเห็นไหมครับ มันง่ายมาก 3 ครับพอเรารู้แล้วข้อที่ 1 ข้อที่ 2 แล้ว ข้อที่ 3 คือ แล้วเราจะทำยังไงครับให้ผู้คนเนี่ยมาใช้สินค้าหรือบริการของเราในอินเทอร์เน็ต เราก็มีเห็นไหมครับ มีโปรโมชั่นมีการนำเสนอ เพราะในแอปเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่แล้ว อย่างช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่แล้ว คุณก็แค่นำโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ เป็นโอกาสดีให้กับพวกเขาเป็นเครื่องมือนะครับ เป็นสิ่งที่จะไปให้พวกเขาทำให้พวกเขาตัดสินใจง่ายแล้วก็มาร่วมนะครับ เป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ทำ Affiliate ทำ dropship ง่ายๆ อย่างนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ถ้าคุณรู้ 3 ข้อนี้แล้ว คุณจะสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ง่ายๆ โดยคุณได้ข้อมูลครบแล้ว คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณควรจะเลือกสินค้าอะไรมาใช้มาขายมาทำการตลาดนั่นเอง นี่คือการทำธุรกิจออนไลน์ที่ปลอดภัยและ safety ที่สุด เถ้าแก่หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะทำออนไลน์ เพราะอย่างวันนี้เถ้าแก่ก็รับค่าคอมมิชชั่นมาแล้ว 6,000 ต่ออาทิตย์ เดือนหนึ่งก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ บางเดือนนะครับยอดขาย 5 ล้านกว่าบาท เถ้าแก่ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมา 35,000 นะครับผมถ้าชอบเถ้าแก่อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดที่โปรไฟล์เถ้าแก่กดที่ลิงก์และเราไว้รับข้อมูลเพิ่มเติมกัน